สวัสดีครับ จากบ้านสวนกัปตันพันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดี <laughs> นะครับ เราจะมารีวิวส้มโอกันนะครับ พอดีพรุ่งนี้จะเป็น บุญห่อข้าวประดับดินนะครับ หรือว่าบุญข้าวสากนะครับ ของคนอีสานบ้านเรานะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์หยกสยามลูกนี้สองโลครึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะต้นอยู่ในกระถาง อันนี้จะควบคุมน้ำได้ ผมดูแล้ว อันนี้เปลือกจะบางกว่าลูกใหญ่นี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นพันธุ์ทองสยาม <laughs> เนื้อสีส้มนะครับ ไม่รู้ว่าแก่มากน้อยขนาดไหน อันนี้ลืมนับอายุนะครับ ส่วนลูกนี้จะเป็นพันธุ์ทองดีนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าทั้งหมดนี้แหละ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาลงวัดด้วยนะครับ มาเริ่มลูกแรกกันเลยนะครับผม โอ้ลูกใหญ่ เราจัดลูกใหญ่ก่อนเลยหลายๆคนบอกว่าคล้ายพันธุ์ทับทิมสยามนะครับ ตัวนี้จะคนละตัวกันนะครับ ทับทิมสยามตรงเนื้อข้างในเนี้ยก็จะออกเป็นสีชมพูนะครับ แต่ตัวนี้เนื้อเนื้อข้างในตรงนี้ครับจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนเนื้อของเขาจริงๆก็จะเป็นสีชมพูสีแดงนะครับ ปีนี้ติดลูกปีที่สองนะครับ กำลังเก็บรวบรวมรวบรวมการทดลองอยู่นะครับ ว่าอายุต้นขนาดนี้ปีที่หนึ่งปีที่สองอายุต้นเพิ่มขึ้นรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ สีจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สีที่ติดลูกในฤดูฝนเนี้ยจะเป็นยังไงนะครับ เข้มมากไหม แล้วก็กับอีกฤดูหนึ่งนะครับ น่าจะนู่นแหละ ฤดูแล้งนู่นแหละนะครับ เดี๋ยวพอหมดฝนผมก็จะให้เขาออกลูกอีกนะครับนี่เราปล่อยให้เขาลืมต้นแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับจะเป็น ลูกจากต้นที่ผมเอากิ่งนะครับไปเสียบยอดกับ พันธุ์ทับทิมสยาม โอ้โหสีสวยมาก นะครับ สีแดงสวยมากเลยลูกนี้ สวยกว่าลูกที่เก็บก่อนหน้านี้ <laughs> สองลูกนั้น สามลูกนั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อกรอบนะครับ อันนี้ติดลูกชุดแรกนะครับของยอดที่เอามาเสียบกับต่อทับทิมสยาม นะครับเดี๋ยวเรารอดูรุ่นที่สองรุ่นที่สามก่อนนะครับปีหน้าปีต่อไปอีกสองปี สวยมากเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อกรอบนะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกที่สอง นะครับ ลูกนี้เปลือกจะบางกว่า จะต้อง ลูกนี้ รู้สึกว่าจะแก่กว่าลูกนี้นะครับ แก่กว่าลูกแรก แล้วก็ สีจืดกว่านิดนึงนะครับสีอ่อนกว่านิด นี่ครับ เมล็ดเขาจะ ไม่มีเมล็ดนะครับเมล็ดรีบๆนะเล็กๆเอง ตัวนี้แก่กว่า แล้วก็ดูเนื้อก็จะเต่งกว่าลูกแรก นะครับ ลูกนี้ติดอยู่ในกระถางผมเลี้ยงในกระถางสิบสองนิ้วไม่ใช่ยี่สิบสองนิ้วพูดผิดนะครับ ตัวนี้กระถางยี่สิบสองนิ้ว ติดเอาไว้สองลูกนะครับติดหลายลูกนะเป็นพวงเลยผมเอาไว้แค่สองลูก เวลาเราแกะมันก็จะไม่เละนะครับพันธุ์นี้ เที่ยงกว่าจะบ่ายแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> มือเริ่มสั่น <laughs> เริ่มหิวข้าว เรายังไม่ได้ชิมนะครับ เราก็พยายามจะแกะให้มันหมดก่อน เดี๋ยวค่อยมาชิมทีเดียว นี่ครับ ลูกแรกกับลูกที่สองนะครับ ตัวนี้สีเข้มกว่า รู้สึกว่าตัวนี้จะยังไม่แก่สู้ตัวนี้นะครับ เราจะแกะให้ครบทุกลูก ตัดหัวไว้กัน จะได้สวยๆโอเค เดี๋ยวลูกต่อมานะครับ ลูกนี้ก็เปลือกบางเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็หยกสยาม เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ หลายปีกว่าจะได้ขยายพันธุ์นะครับ ดูเพื่อความ ความชัวร์ก่อนของสายพันธุ์นะครับ รสชาติโอเคไหม ปีที่แล้วก็ประมาณสิบกว่าลูกนะครับ โอ้โห นี่เปลือกบางมากๆเลยลูกนี้นะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติของส้มโอนะครับ บาง บางลูกก็เปลือกหนาบ้าง บางลูกก็เปลือกบางบ้างนะครับ ที่ผมชอบส้มโอก็เพราะว่า เอ่อ มันเก็บไว้ได้นานนะครับ เก็บไว้เป็นเดือนก็ยังได้เลย เปลือกบางมากๆ ลูกนี้ครับ อยู่ในกระถางเราคอนโทรลน้ำได้นะครับ น้ำมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าน้ำไม่เยอะเนี่ย มันจะทำให้ส้มโอเปลือกบางนะครับ สีเหมือนกันเลยกับลูกที่สอง เพราะอยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ติดสองลูก ลูกนี้รู้สึกว่าจะสีเข้มกว่าลูกเมื่อกี้นะครับพอกันครับดูเม็ดข้างในไร้เม็ดนะครับ อดใจ <laughs> อดใจรอชิมทีเดียว นี่ ลูกที่สอง ของต้นนี้นะครับ ต้นเดียวกันเนี่ยรู้สึกว่าจะสีเข้มกว่าเห็นไหมครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ พันธุ์ทั่วๆไปพันธุ์ ส้มโอที่เป็นสีแดงสีสีชมพูมันก็ สีเข้มบ้างจืดบ้างนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือ รสชาติ นะครับ ถ้ารสชาติดีมันก็ก็คือจบแล้วอ่ะ ครับ โอเค มาดูพันธุ์นี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ทองสยาม อันนี้ก็ลูกในกระถางเหมือนกัน นะครับ ดูเยื่อเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นเนื้อสีส้ม ผมไม่มีที่เยอะ <laughs> ก็เลยปลูกแต่ใส่กระถางนะครับ หลายสายพันธุ์เราก็ปลูกไว้กิน ตัวนี้ก็สีส้มจืดบ้างเข้มบ้างนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกติ สีสวย <laughs> เปลือกหนานิดนึง นะครับ ครับเนื้อข้างในเขาจะเป็นสีส้มนะครับ เหมือนส้มเขียวหวาน <laughs> แต่ว่าเขาคือส้มโอนะครับผม ลักษณะต้นใบ ทรงเดียวกันกับพันธุ์หยกสยามนะครับ แต่ว่าต่างกันแค่สียอด นะครับ พันธุ์หยกสยามสียอดจะเขียว ส่วนพันธุ์ทองสยามสียอดจะเป็นสีเหลืองทองนะครับ อ้าวแขกไม่ได้รับเชิญมาแล้ว ขาวออกไป ขาวออกไป นี่นะครับ มาดูใกล้ๆเนื้อเขา เนื้อจะเป็นสีส้มนะครับ เนื้อกรอบเหมือนกัน โอ้ยขาวออกไป นี่นะครับ ความแตกต่าง นะครับ สองสี เอามากินส้มโอแล้ว ขาวเว้ย แล้วก็อ่าอันนี้เป็นพันธุ์ ทองดีนะครับ ตัวนี้ส้มโอประจำบ้านเรามานานแล้วนะครับ นี่เยื่อข้างในเขาก็จะเป็นสีชมพู นะครับ นี่นะครับ พันธุ์นี้เนื้อเขาจะฉ่ำน้ำนะครับ พันธุ์ทองดี เนื้อเขานะครับ เป็นสีชมพู ผมก็หาหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะครับ ว่าจะหาผลมาผ่าชิมนะครับ รีวิว อุตส่าห์ไปหานะ <laughs> ในในแมคโครก็ไม่มีนะครับ นี่สีของเขานะครับ เทียบกันสามสีนะครับ อันนี้พันธุ์หยกสยาม พันธุ์ทองสยาม แล้วก็พันธุ์ทองดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อ่า เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ พันธุ์ทองดีก่อนเลย มาดูใกล้ๆ จะได้เห็นสีชัดๆ นี่ครับ อืมตัวนี้ก็หวานอมเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ ลูกนี้ไม่มีเมล็ดนะครับ ต่อมาลูกนี้นี่ครับ พันธุ์หยกสยาม เนื้อกรอบ หวานอมเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ชิมให้มันชิมทุกลูกเลยนี่ครับ นี่อืมอร่อยแล้วก็มานี่ พันธุ์ทองสยาม เนื้อแตก อร่อย อืม มาลูกนี้ นะครับใหญ่กว่าเพื่อน เสียดายยังยัง รู้สึกว่ายังจะแก่ไม่ค่อยดี เนื้อจะค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ แต่สี สวยมากลูกนี้ เนื้อกรอบนะครับลูกนี้ดู ดูเหมือนจะยังไม่เต่งเต็มที่เลย อืม มีแต่ส้มโอทีนี้ โอเคยังไงก็นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับติดตามบ้านสวนกัปตันพันไม้ด้วยนะครับเราปลูก ไม้ผลหลากหลายสายพันธุ์นะครับองุ่นเราก็มี นะครับช่วงหลังปีใหม่เราก็น่าจะ มีลูก นะครับองุ่น โอเค